นาวาอากาศเอก วงศ์วิวัฒน์ วัฒนวรางกูล ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหน่วยมิตรประชา กองบิน สี่หนึ่ง ครั้งที่ สาม และโครงการโรงเรียนสีขาวห่างไกลยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคุณขวัญฤทัย วัฒนวรางกูล ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศ กองบิน สี่หนึ่ง จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หัวหน้าหน่วยขึ้นตรง กองบิน สี่หนึ่ง และสมาชิกชมรมแม่บ้านทหารอากาศ กองบิน สี่หนึ่ง ร่วมกิจกรรม หน้าลานอเนกประสงค์ โรงเรียนบ้านสันป่าสัก อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้กองบิน สี่หนึ่ง ได้ทำการมอบพระบรมฉายาลักษณ์ อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์การเรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด รวมถึงมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดีจำนวน หก ทุน รวมถึงได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลกองบิน กองบิน สี่หนึ่ง พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่บริการตัดผมจากแผนกสวัสดิการกองบิน สี่หนึ่ง ให้บริการเด็กนักเรียน นอกจากนี้กองบิน สี่หนึ่ง ได้จัดโครงการ โรงเรียนสีขาวห่างไกลยาเสพติด โดยจัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดทั้งทางตรงและทางอ้อม และให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถรับรู้และตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด อีกทั้งยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โดยใช้หลักคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักศาสนาให้แก่เด็ก เยาวชน รวมถึงสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการกับชุมชนในการร่วมกันต่อต้านยาเสพติดตามนโยบายของกองทัพอากาศและรัฐบาล สินชัย พัชรธนาพร รายงาน